วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม ROV Free Fire PUBG นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% ครับผม โอเคครับทุกคนวันนี้ผมก็จะเข้าไปแก้มือกับตะไกนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าดิสแล้วนะ ตอนนี้นะครับ
เลยเนี่ย
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีครับ
พร้อมโดยยัง
พร้อมนะครับ
วันนี้ผมไม่อ่อนให้แล้วนะผมอ่อนให้2เกมแล้ว
พร้อม พร้อมโดนอะไรอ่ะคุณอยู่ในดงเสือเลยเนี่ย
โอ้โถดงเสือเอามาสู้ผมมี2ดาบนะไป
อ้าวมา อย่างนี้หวานเจี๊ยบ
เป็นไงทุกคนตะไคร้โดนไฮคีผมไปหลุดเลย
เอา
stream หลุดเลยโอ้อะไรวะ
เอาโอเคพร้อม3 2 1
ผมจ้างมือปืนมา4คนน่ะเตรียมเลย
เอามาเลยครับ
ทรงอะไรมีคนบอกทรงผมใหม่จบ1ยังเดี๋ยวจะจบ8เกมนี้แหละครับไม่ต้องตกใจนะ
จบหนึ่ง จบหนึ่งสิครับมันจะจบแปดยังไงล่ะ เอ้ยใครไม่กดว่าคนสี่
แต่คนสี่ไม่กดเดี๋ยวให้กินบะหมี่
เฮ้ยเฮ้ยอย่ากลัวอย่ากลัวไอ้น้องอย่ากลัว
อะไรวะขาสั่นเลยอะไรวะ
โอ้โหไอ้ตัวอ้วนบอกทีวีแล้วมันจะทำอายเขาหน้า
โอ้ ตัวอ้วงนี่ที่แตกแปดโชว์แมตช์ที่แล้วปะนี่
ถูกต้องครับผมคนนี้แหละครับ
โอ้ตายแล
ถึงกับมือไม้สั่นไม่กล้ากดเลยว่าตัวอ้วน
้ว มาวันนี้ผมไม่อ่อนให้แล้วนะ เจอผมเปิดโปรแล้วอย่าร้องแล้วกันวันนี้
โอเคครับผม
บอกไว้ก่อน
โอ้โหไม่พูดไม่ได้ตัวอ้วนภาพจำมันยังชัดเจนอยู่ไง
ภาพจำมันเพิ่งแบบลางๆเมื่อวานเองอะ
ไปออกทีวีช่องแน็กแจ็คสตาร์ตัวเองแตกแปดมันจะไหวเหรอวะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตะไคร้ก็แตกเป็นเพื่อน
อืม ไม่หรอกครับไม่มีทางหรอกครับ ขอเปิดหัวสวยๆหน่อยละกันชิ้นแรก
กระทาใบเหรอ
โอ้โหสมุดเขียวหวานเจี๊ยบ <laughs> สมุดเขียวหวานเจี๊ยบ
โอ้โหทำไมสมุดเขียวรุ่นนี้มันรุ่นไหนเนี่ยฟ้า
สมุดเปลี่ยนสีโดนน้ำอ่ะ
ขำขำเอ้ยทุกคนดูขำอ่อนขำอ่อนขำอ่อนเลยขำเสียงไปไหนอะตะไคร้
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเจอผมเอาจริงหน่อยของถึงไลฟ์ตรง live stream หลุดหมดเลยโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ถือว่าเกมถือว่า GM อยากดูการแก้เกม
ผมว่าวันนี้ไม่ทันได้แก้นะโดนก่อนนะผมบอกก่อนเลยวันนี้
ถือว่าอยากดูการแก้เกม
โดนก่อนเลยเนี่ย
โอ้โหต่อย40ปานายซื้อตัวไปสู้ไอ้น้อง ซื้อตัวไปสู้เลยตัดสแต็กเขาก่อน
เอาตะไคร้ยอมเหรอตะไคร้เล่นยอมเหรอแล้วผมจะรออะไรอะ
ผมมีมือปืนอ่ะ
ผมก็มีมือปืนผม2คนในห้องเห็นไหมน่ะ
ฮะ โอ้โหชื่อคุ้นๆเหมือนมือเปล่าทั้งนั้นเลย
เฮ้ยทำไมพูดงั้นวะ
ชื่อคุ้นๆเหมือนมือเปล่าทั้งนั้นเลย
โอ้ยสมุดขาวหรือเปล่าสงสัยตกภาษาไทยทุกคนเห็น สมุดขาวบอกสมุดเขียวโอ้ยตายตายตาย
มันโดนฝนครับหน้าปกมันจางหน่อยนึงครับ
ตายแล้ว
เอาเฮ้ย
โอ้เหลือๆเลยเกมนี้โอ้โหตัดเลือดชิ้นแรกเลยว่ะผมอะตะไคร้ว่าไงวะ
ใจเปล่าใส่40หรือเปล่า
เฮ้ยรู้ได้ไงอะ
โอ้โหแหมผมมีฮาคิ
เฮ้ย
จะไม่รู้ได้ไงล่ะ
รู้ได้ไงวะ
คนเขาก็ต้องมีฮาคิในตัวตนของตัวเองครับ
โอ้เร็วใช้ได้เหมือนกันนะ
อ๋อไม่น่าได้ไลค์ครับผม
โอ้เร็ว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 ใช้ได้เหมือนกันนะนี่ ถือว่าฮาคิสังเกตก็ระดับไหนเนี่ยระดับสูงด้วยนะ
ระดับสูงสุดเลยครับ
โอ้โห
ปานายสู้ไปเลยน้อง เอาเฮ้ยเฮ้ยไอ้น้องมาช่องพี่ก็ต้องเชียร์พี่ดิวะ
เชียร์แน็กแจ็คฮะเออต้องเชียร์ผมอยู่แล้ว เชียร์ตะไคร้ทำไมตะไคร้เดี๋ยวผมส่งแตกแปดกลับบ้านก่อนเดี๋ยวจะแบบว่าให้ร้องแก้ไม่ทันเลยเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องปานาย ปานายอย่าเพิ่งทำอะไรนะแจ็คนะปล่อยเขาเข้าชิงกับพี่นะเว้ยไม่งั้นคลิปมันจะสั้นนะ
ผมมา1-2ตลอดเลยตะไคร้มาโถ
ใจเย็นใจเย็นบอสใจเย็น
ผมมาระดับไหนแล้ว คุมเนี่ยผมคุมการอันดับ2-3ได้ตามใจนึกผมจะบอกให้
เดี๋ยวนะทำไมกองเชียร์นักแจ็คเยอะจังวะ
โถ เอากองเชียร์ต้องมีดิเคยดูว่าบอลที่สนามเจ้าบ้านอ่ะมันก็ต้องเสียงดังหน่อย
โอ้โห
นี่โอ้โหเหลือๆเลยอะไรวะเกมนี้ชิวเกิน นี่มันเจอตะไคร้หรือตะไก่เนี่ยเฮ้ยโทษทีโทษทีโทษทีเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 เบาหน่อยใจเย็น อ้าวได้เลยครับโดมาเลยน้องยังไงส่งแน่ๆเกมเนี้ย
เฮ้ยทุกคนอย่าโดส่งเดชนะโดไปแตกแปดไม่ไหวนะ เฮ้ย เชียร์ผมเป็นคนเชียร์ผมแตกแปดด้วยตายแล
โอ้โห ใครคอมเมนต์ว่าเล่น้เก่งคนแน็กแจ็คใครวะ
ว ตายแล้วเชียร์ผมแตกแปด
ขอบคุณครับ
ผมระดับผมเอาอะไรไปแตกวะทุกคน คือไม่หนึ่งก็สองอะยังหา3 4 5ไม่เจอเลยเนี่ย โหเชียร์แล้วโล่ขาวมาแต่ไกลเลยเค
อืมใช่เปล่า
ใช่โอ้โหยังไม่น่าพูดเยอะเลยโดนเลยว่ะ
โอ้โหขอบคุณครับเล่นเก่งกว่าผม
อะไรอะ เฮ้ยตีคลิปตายเปล่า
อืมใจเย็นอย่าเพิ่งประมาทสวยหวานเจี๊ยบอย่างนี้ไก่หวานเจี๊ยบ
โห ของดีนี่ตะไคร้
ดีไปหมดแล้วครับ
ของดีจัดเลยนี่หว่าโอ้โหตายแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ของแบบนี้มันก็ไปถึงรอบชิงได้ไม่เป็นไร
ของแบบนี้ก็เหลือๆดิตะไคร้ <laughs> ทุกคนครับของแบบนี้ก็เหลือๆดิใช่ปะ
<laughs> อะไรวะไม่เป็นไรไม่เป็นไรฟ้าหลังฝนมักสวยงามเสมอจำคำนี้ไว้เลย
ใช่หรือเปล่า
ใช้ได้ทุกสถานการณ์นั่นแหละ
เห็นผมเห็นมันมืดๆนะตอนเนี้ย
ขอบคุณครับติดตามทั้งสองคนเลยครับแต่เชียร์ผมไว้ก่อนนะตอนเนี้ย
เฮ้ยผมเห็นมันมืดๆนะตาไก่
ของเราเป็นรองแต่เชิงเราจะเป็นหนากว่าเขาหน่อยนิดนึง
เฮ้ยปาไนส่วนตัวผมมะเนี่ยปาไนเนี่ย
เอามือปืนผมไงไม่เอาส่วนตัวเอามาทำไมล่ะครับ
เฮ้ยโอ้โหบอก2-1แม่งจัดให้จริงเลยเว้ย บังอุ้ยโอ้โหหลุดเลยว่ะ
ขอบคุณครับ
เอาแล้วว่ะทุกคน
โอ้โหวันนี้ <laughs> ขอตุนแล้วกันนะ โอ้โหเกาะสะท้อนอะไรวะ
พูดอีกที พูดอีกทีพูดอีกที
มีแต่เกาะ
พูดอีกที พูดดีๆพูดดีๆยอมแพ้กดยอมแพ้ตอนนี้ยังทันนะเกมใหม่ยังว่างนะ
นี่ <laughs>
เกมใหม่ว่างนะกดเกมใหม่เลยดีกว่ามั้งไกด์ผมว่า
เฮ้ยอย่าเลยครับ
เสียเวลาว่ะเกมนี้จริง มันเสียเวลาเปล่าแต่ไกด์เกมเนี้ย ผมว่ามัน
หนังยังไม่จบโอ้โหสรุปเร็วจังเลยอย่าเพิ่ง spoil หนังดิ
spoil เลยหนังมันจบตั้งแต่ยังไม่ได้ฉายเลยตะไกด์บัตโถ หนังแม่งจบตอนยังไม่ทันฉาย นี่เหลือๆแล้วเนี่ยอะ ไหนอะโอ้ยเจอใครที่ไหนวันนี้ อะไรผมแทงไป2 รอบแล้วยังไม่แทงสักทีช้าเกินตะไก
โอ้โห คนอะไรมันจะแทงเร็วขนาดนั้นล่ะแทงกระช้าก่อนสิ
นี่โอ้โหอะไรวะเจอบ้านแพ้ทุกแพ้มา4
โอเค เดี๋ยว
ตามาชนะบ้านอะไรก็ไม่รู้อูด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 
อ้าวคุณรู้หรือเปล่าหมูก่อนจะเชือดอะเขาต้องขุนให้โตก่อน
นี่ได้ยินเสียงหมูวะ นี่
อ้าวหมูป่าก็มา
ได้ยินเปล่าได้ยินเสียงหมูป่าเปล่า
ก่อนจะเชือดเขาต้องขุนให้โตก่อน
หมูป่าร้องหน่อยมันได้กินเหยื่อไงเมื่อกี้มันก็ต้องแบบร้องนิดนึง
เอาไปทำหันตอนนี้ราคาก็ตกนะตัวเล็กแค่เนี้ยเดี๋ยวรอขุนให้โต้ก่อน
โอ ตายตายตาย <laughs> รั่วจัดว่ะ มาดิหมูป่าเราว่าเฮ้ยเกมนี้ยอนเยอะหรอ element ด้วยโอ้โหปาไน element ปาไนเล่น
เออหมูหันตอนนี้ราคามันต่ำอยู่
element โอ้ตายแล้ว
ป่านายเก็บทุกเผ่าไอ้น้องเหมือนที่พี่บอกเลยนะ ขอบคุณครับ
ปลาในหรือปลากดเนี่ยเดี๋ยวจะโดนผมแล้วเนี่ย
ป่านายเลยครับ เอ้ยขอแพ้ก่อนเก็บแพ้มา โอเคสวย เอ้ยแพ้นะ เอาตัดผมครับ
ไหวเปล่า
ขอแพ้ก่อนนะ
ตัดผมมาเพื่อฉลองให้ผมตบไงทุกคนฮาคิหมดแล้วตัดผมมา เสื่อมหมดแล้วฮาคิ มาถึง
ขึ้นไปอยู่ข้างบนเลยนะถ้าอยู่ข้างล่างแล้วขึ้นไม่รอดอย่าลงมานะ
โอ้โหตาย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 เอ้ยโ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 อ้ยเฮียมือสั่นไปแล้ววะเนี่ยมือสั่น โอ้ยมือผมสั่นว่ะตะไคร้แม่งเอ
เฮ้ย้มันมีอาการทุกคนครับจะเจอผมอ่ะไม่ต้องแปลกใจนะ
ย เหี้ยมือผมสั่นว่ะตะไคร้อาการออกแล้วว่ะโอ้อาการผมออกเฉยเลยว่ะ เสียเชิงหมดว่ะเกมนี้
เฮ้ย เอ้าโอ้โหลืมเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมแพ้เดี๋ยวผมขอเล่นแพ้เดี๋ยว แต่ลงสี่ซับไปขอเล่นแพ้ ไม่เป็นไรถือว่าเชือดไก่ให้ลิงดูก่อน เฮ้ยเสมอได้ป่ะ16 วิอ่ะ เอ้ยสวยอย่างนี้สวยเลย
สวยอะไรวะ
สวยละไม่สวยละโอ้โหไม่น่าโดดลงซับเลยวะ
โอ้ทำไรอ่ะทำไรเราไปแพ้ชนะแพ้ชนะไหวเปล่าตะไคร้ตั้งสติดีกว่ามั้ง
ถือว่าเชือดใจให้ลิงดู เรียบร้อยแล้วครับ
ดูเหมือนเราจะโลกเลยนะตอนนี้
อะไร
ตะไคร้มีอาการนะเนี่ยตะไคร้มีอาการนะทุกคนอาการออกนะอาการออกนะมีอาการนะ
อ๋อไม่เป็นไร เดี๋ยว รอมือปืนก่อน
ตะไคร้นี่อาการออกนะมือไม้นี่เหมือนจะสั่นๆแล้วนะ
เดี๋ยวรอมือปืนแป๊บนึง
อาการออก
ตอนในอีก2 turn เคลียร์พื้นที่ข้างบนเลยนะเดี๋ยวพี่จะขึ้นไปแล้วนะ
เหยียดแค่เคลียร์พื้นที่ว่ะ
เคลียร์หน้าเสือเลยน้อง
โอ้มีตัดเลือดอันเดียวจะเคลียร์พื้นที่เอาโหล ไหวปะเนี่ยตะไคร้โอ้โหจะเคลียร์พื้นที่
โอ้โหสบายบือเลยครับ ถ้าเลือดยังไม่สูญก็มีโอกาสจบหนึ่งแค่นั้นแหละ
นี่วันนี้ไม่มีอ่อนข้อแล้วนะมันจะแข็งหน่อยนะวันนี้
ไม่มีแล้วครับ
ผมเพิ่งมื้อล่าสุดเพิ่งกินอิฐอินปูนมาผมอ่ะ
โอ้โหคุณก็โหดเกินนั่นผมก็เชือดมาบ่อยแล้วชื่อนั้นน่ะ
เอ้ยไหนวะเจออีกปะวะ โอ้โหของดีเกินเอาอะไรไปแพ้วะเนี่ย
โอเค
โอ้ของดีจัดเลยวะ
มาดิ ไม่ต้องลงนอแมนก็ได้มีหินนอแมนแล้ว
เฮ้ยเอาดีๆตะไคร้พูดดีๆเดี๋ยวก็แตกมามันจะไม่ทันการเอานะ
อยากให้
มันจะไม่ทันการเอานะตะไคร้นะ ตะไคร้ได้อะไรวะ
มีคนถามว่า อ๋อต้องเรียนแบบผมเลยครับถึงจะเก่งครับ
โอ้เบื่อว่ะ
มีคนถามว่าแน็กแจ็คได้คลิปไหมได้คลิปครับแต่เป็นคลิปจบ2ครับผมไม่ใช่คลิปจบ1นะ
เลอะเทอะตะไคร้คลิปนี้ผมจบหนึ่งก็เราไปชอบเลอะเทอะอ่ะแล้วคนดูก็เข้าใจผิดดิ
ใครรอจบ 1ก็รอนานหน่อยนะน่าจะซีซั่นหน้าเลยแหละ
ปาโถ เอาอะไรไปซีซั่นหน้าตะไคร้ผมเหลือๆเลยเกมนี้ปาโถ
อ๋อมันน่าจะไม่ครับผม ได้เลยครับโอ้โหผมเจอแน็กแจ็ค2เกมผมจบ1 2เกมเดี๋ยว triple 1ไปเลยแล้วกันเจอแน็กแจ็คก็
เฮ้ยโอ้โหเฮียโดนบ้านนี้เฉยเลยว่ะแข็งยังวะไอ้เต้าอ้วงมาเอาผมแล้วว่ะเต้าอ้วงมันส่วนตัวผมว่ะ
เอาเฮ้ย ไอตัวอ้วนมันก็ไปแค้นเขาจากคลิปที่แล้วเนาะ
เต้าอ้วงนี่ยังเต้าอ้วงนี่ยังแตกแปดไม่เข็ดใช่ไหมยังแตกแปดไม่เข็ดเดี๋ยวผมจัดให้โอเค
ไอ้เจนนี่วะ โอเค อ๋อเปล่าครับน่าจะเปล่านะเขามาเอาคลิปแตกแปดเฉยๆครับ
เอ้
เขาไม่น่าจะได้ stream นะ
ย โอ้ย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 เซตนาคอสเปิดลำอุ้ยได้กลิ่น เปิดลำมาแต่ไกลเลยว่ะแต่ไกลกลิ่นมันมาจากไหนกลิ่
ใจเย็นเปิดลำหน่อมแนมใจเย็น
นเปิดลำ
ยังไม่มีลำเลย
มันมาจากไหนวะบอกผมทีดิผมได้กลิ่นเปิดลำแต่ไกลเลยเนี่ยตอนเนี้ย โอ้กินเปิดลำแม่ง
ปานายเก็บทุกเผ่านายน้อง
เฮ้ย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 แล้วนอร์แมนเยอะจังวะน่ะโอ้
ใจเย็น
ตายแล้วอะไรวะ
ปานายไปก้าวนอร์แมนหน่อยดิเหมือนเขาจะเล่นเทลคิกซี่ว่ะน้อง แต่ห้อยเปต้านาคอสมาซะด้วย
ใครว่าก้าวนอร์แมนอยากจะรีบโดนให้ไวเลยนะตอนเนี้ยก้าวนอร์แมนเนี่ย
ปานายไปก้าวนอร์แมนเลยเดี๋ยวเขาเปต้านาคอสค่อยย้าย เฮ้ยปานายอย่าเพิ่งทำตัวอ้วงนะ นั่นคนกันเองนะ โอ้ปานายก็เชือดลิงให้ไก่ดูอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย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 โดนอีกแล้วอุ้ย
ใช่ครับนาคอสพร้อมลำแต่อยู่ไหนไม่รู้ครับ
อุ้ยโดนอีกแล้วอุ้ย อุ้ย
เฮ้ยคุณไปรอผมข้างบนสิอยู่ข้างล่างเดี๋ยวก็ขึ้นไปรอล็อก
ใจเย็นๆผมมีลิฟต์ตะไคร้ต้องขึ้นบันไดก็ช้าหน่อยดิโอ้โห
โอ้โห เอาละครับคลิปจบเพียงเท่านี้ครับผมเอาไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหโดนเกินนึกว่าคลิปจบเพียงเท่านี้
โธ่ ตายแล้วผมมีลิฟต์ตะไคร้อ่ะจะทันผมหรือเปล่าเหอะเกมเนี้ย ผมเนี่ยเหลือๆเลย
ไม่เอานะแบบว่า15 นาทีคลิปจบเพียงเท่านี้อย่าไม่เอานะมันน่าเกลียด
ไม่มีหรอกตะไคร้ตะไคร้บอกตะไคร้เตรียมตัวรับมือแรงกระแทกเถอะตอนเนี้ย
อุ้ย อุ้ย เกินไปหัวหน้า
เอารออะไรอ่ะ
เกินไปหัวหน้า
เกินไปหัวหนา
โอ้โห ฮิก็กอกมาแล้วว่ะ
หีกรอบกรอบหีกรอบกรอบรู้จักเปล่า
ไอ้ผู้โชคดีวะ โอ้โหฮิก็กอกว่ะแต่ฮิก็กอกอย่างนี้นะคอดลำทีเดียวปีกหายนะฮิก็กอกเนี่ย
ใช่หรือเปล่าวะ
โอ้โหฮิก็กอก
อุ้ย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 เฮียโดน element อุ้ยเฮียแตกเลยสัตว์อุ้ยแตกเลยเฮียเฮียแตกเลยคุยเอ้ย
เรียบร้อยฮิก็กอก เฮ้ย เอาละครับคลิปวันนี้น่าจะใกล้จบแล้วนะ
ซ้ำเมื่อไหร่
เอาไม่
ซ้ำเมื่อไหร่อ่ะโหโดนยากหน่อยดิโอ้โหระดับนี้
<laughs> โอเค รู้เรื่องกระเบื้องแล้ว
โอ้โห element เอา
โอเค
element ไม่ลงกันเลยทีเดียวเชียวเว้ยเฮ้ย อะไรวะนี่
อุ้ยอะไรอย่างว่า นี่ก็กอกเลยอย่างนี้ก็
โอ้อย่างนี้แย่อย่างนี้แย่อย่างนี้แย่ละอย่างนี้แย่ละ
เอ๊ะแต่มันไม่เปิดลำว่ะ
รู้สึกว่า element มันจะมาเข้าครอบงำชีวิตผมมากเกินไปแล้วนะตอนเนี้ย
แต่ว่า ไม่เปิดลำไม่เป็นไร
นาคอสบ้านไหนมันขยันเปิดลำจังวะรำคาญชิบหายเลยวะ
ไม่รู้เหมือนกันยังหาตัวไม่เจอเลยครับ
โอ้ยตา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 ยเจออย่างนี้ไม่ไหววะ โอ้เจอบ้านไหนอีกวะเนี่ยปาในปาในหรือปากดเนี่ย
ไม่ ต้อง
ฮะ
เฮ้ยปาไนโดนอะไรน้อง เอาเฮ้ยปาไน
เฮ้ย
เบาหน่อย
โอ้โหปา
ปาไน เดี๋ยวคลิปก็สั่นหรอก
เฮียเฮ้ยโดนปาในเฉยเลยยัดเช่กูจะรั่ว
ไปทำแบบนี้เดี๋ยว FC เขาก็โกรธหรอก
โอ้ตายตายตายแม่งปลาในจริงว่ะแม่งไม่ใช่ปลากดว่ะเฮ้ยเรียบร้อยเลยว่ะ
เอาละครับคลิปวันนี้ก็น่าจะจบเร็วนะครับก็ฝากติดตามแน็กแจ็คสตาร์ด้วยครับ
โอ้ โอ้ตาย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 
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษผมขอโทษครับหัวเราะดังไปหน่อย
ตายแล้ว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 อย่างนี้ตายแล
ทีแรกผมว่าจะหัวเราะในลำคอ
้วโอ้โห อะไรวะผมไปโดนพวกมือสมัครผมไปโดนพวกมือสมัครเล่นได้ไงวะเนี่ย
โอ้โหปาไน เอาโอ้โหอย่างนี้มีเหลืองแน่เรียกมือปืนผมว่ามือสมัครเล่น
โอ้ ผมไปโดนมือสมัครเล่นได้ไงวะจะรั่ว อะไรมีคนบอก NJK ไม่ขังแล้วเดี๋ยวโท
โอ้
ดูถูกผมเกินไป ผมมันนี่ผมมันแรงไปเครื่องผมมันแรงไปต้องโดนก่อน
32 turn แตกนะ 2 turn แตกนะ30เนี่ย
มันคือประเด็นคือมันไม่โดนไม่คือประเด็น
ระบาดไม่มา 2 turn แตกเลยนะ
ไม่ประเด็นต้องบอกก่อนว่าโดนสัก turn ไหมประเด็นเลยอ่ะ
บัตรไม่มา2 turn แตกนะเลือด30ไม่พอเล่นนะเนี่ยเกมเนี่ย
ไม่คือประเด็นเนี่ยมันจะโดนสัก turn หรือเปล่าไงเข้าใจป่ะ
ปาในเดือดแล้วด้วย
ไม่ผมต้องถามว่าปานายจะเอาอะไรมาสู้ผมเกมเนี้ย
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไกมันก็มีฮิกกอกเหมือนกันนี่หว่า
ฮีกรอบๆดาวเดียวจะมาสู้ฮีกรอบๆอะไรสองดาววะตะไคร้คิดหน่อยดิ
อ้าวเป็นเหลืองแล้วก็นา
คิดหน่อยดิตะไคร้ไม่คิดเลยอ่ะ
เป็นเหลืองแล้วก็นา
ตะไคร้ไม่คิดเลยอ่ะฮีกรอบๆดาวเดียวเจอสองดาวก็รู้ๆกันอยู่ปะ
ฮะ ค้างแล้วเป็นหนุ่มมันค้างนะถ้าเกิดย้ายแอปมันค้างเลยนะ
ฮีกรอบๆฮีกรอบๆ
ไม่เปิดลำ
ฮีกรอบๆฮีกรอบๆ
ไปเจอใครอยู่วะเนี่ย
โอ้เป่งเหลืองแล้วหัวนา
เอ้า
เป่งเหลืองแล้วหัวนา
เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลยนาคอสงวงเงีย นาคอสมาคืนไปดิ้งมา
เป่งเหลืองแล้วหัวนา
อย่างนี้นาคอสไปดิ้งมา โอ้โห
เป่งเหลืองแล้วหัวนา
หมาสองสยองกึ๋น
เป่งเหลืองแล้วหัวนา
จอเราไม่ต้องดูนะดูจอเข้าเดียวพอจอเราสบายเลย
ไม่ต้องดูผมแล้วตอนนี้เพราะว่าผมน่าจะยาวๆแล้วตะไคร้เนี่ยเจอผม1-2นะที่จุดนัดพบเหมือนเดิม
โอเคครับ
ตามนัดด้วยนะอย่าเบี้ยว
โอเคครับ เราน่าจะไปก่อนวะ
ไหวปะวะตะไคร้
เฮ้ยใจเย็นหน่อยเสือ
เยี่ยตะไคร้ไหวปะวะ
ฟ้าหลังฝนมักสวยงามเสมอ
ผมกลัวตะไคร้ไม่ไหวอะดิโหแม่งเอ้ย
จะเอาทอยให้ม้าก็ยังไงอยู่
ก็มันเป็นเหลืองแล้วหัวนาไง ปะโถ ปะโถปะเทปะถา เอ้ยเหนื่อยว่ะเกมนี้แบบ เบื่อเบื่อว่ะตะไคร้เอ้ยเบื่อเบื่อผมเบื่อเบื่อว่ะแม่งเจอแต่แบบ นิ่มๆว่ะจริงๆ
ตัวอ้วงเอาเขาสักหน่อยดีวะ ม้าแบตแอดโอเคนะก็ตั้งรับ ลำม้าตาย เชือดไก่ให้ลิงดูหน่อยแล้วกันหมาเบอร์เซิร์กแต่ไม่ใช่ของเรานะ
มาปาไน เมื่อกี้ล่อผมเหรอปาไนฮะปาไน
ปานายไหวไหมน้องปานายไหวไหมน้อง
โหเหลือแต่ชื่ออะ
โอ้โหปานายไหวไหวที่ไหนล่ะเฮ้ยปานายเคลียร์พื้นที่หน่อยดิพี่จะขึ้นไปข้างบน
นี่ตอนแรกก็ชื่อปาไนนะพอโดนไปปาไหนปาไหนปาไหน
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เอ
อย่าให้เขามีเสียงดิว่าปานาย
ออยากให้ผมมีเสียงดิโอ้โหตายแล้วอะไรกันวะ ฉันเชิงไม่มีกันเลยเฮ้ย เฮ้ยไหวปะนี่ นาคอสได้เปิดลำไหมนี่
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เฮ้ยนาคอสไม่ได้โดดนะ
เขาก็มีวิธีของเขาอยู่
ไม่แค่บอกเฉยๆว่านาคอสไม่ได้โดด
ใจเย็น ผมจะเอานาคอสตั้งรับลำมาคุณเนี่ยคุณรู้ตัวหรือเปล่า
ฮะนาคอสลำมามันจะลำอะไรผมได้อะฮะผมวางตัวกันแบบว่าการทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วอะ
โอ้โหทำไมมันไม่เจอกันวะ
ไม่มัน
ถ้าเจอกันนะมีโอกาสหลุดเลยนะนั่นน่ะ
เจอกันเราก็หลุดอะดิ ยังโดนเทลตันอยู่เลยจะมาลำผมรั่วนะตะไคร้
เขาอยู่ที่ตำแหน่งการยืนทอยไม่ต้อง อยู่ที่ตำแหน่งการยืนนี่บานแรกแล้วไงอ่ะนี่บานแรกนะไม่ใช่บานห้านะ เอาเฮ้ย
ผมโดนแล้วว่ะตะไคร้
เฮ้ยโอ้โห
ผมโดนแล้วว่ะ
อะไรวะเนี่ย
ผมไปโดนทรายแม่งดูดผมเฉยเลยว่ะไม่อยากจะเชื่อเลย
ไปเล่นทรายทำไมล่ะโอ้โหโตขนาดนี้แล้ว
ตาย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 อย่างนี้ตายอย่างนี้ตายทุกคนอย่างนี้แย่ดิอย่างนี้แย่ดิอะไรนี้
ยังจะไปเล่นทรายอีก โอ้โห อย่างนี้เขาไม่ได้เรียกว่าหมูคุกฝุ่นนะเขาเรียกว่าหมูคุกทราย
ตายแล้วเกมนี้ตาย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 อย่างนี้แย่อย่างนี้แย่ อ๋อโอเครู้เรื่อง
<laughs> หรูเหลือง
อย่างนี้รู้เรื่องเลย
มีดินี่ไง โอเมนนี่ไงไม่มีได้ไงล่ะ เทล ตัวอ้วงไอ้ตัวอ้วงไม่ต้องเป่า ปัญหาคือเทลนี่แหละแต่มีสะท้อนนะตัวอ้วง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียหลุดว่ะชิบหายแล้ว
เฮ้ย นะแก๊กถ้าหลุดไม่ได้ไปชิงนะ
เอ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่เหลือ
โอ้โหนะแก๊ก
น่าจะเหลือประมาณ15ได้เอ้ยเหลือประมาณสักเท่าไหร่วะ
แล้วจะไปชิงเจ็ดกับใครเนี่ย
3 5 2 3 11 11 12 13โอเคเหลือประมาณอีก turn หนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง turn
อย่าพูดคำว่าขอให้เธอนะมันเหมือนไม่ให้เกียรติผมเลยเนี่ย
เหลืออีกหนึ่ง turn ผมเหลืออีกหนึ่ง turn คือมันจะมีใคร
อ๋อ
one turn kill ผมได้หรือเปล่าวะ ต้องมีคน one turn kill ผมได้อะผมถึงจะโดนอะเกมเนี้ย
โอ้โหนักแจ็คมาเยือนไม่เห็นสะเทือนเลยวะ
ใจเย็นๆของมันก็ต้องรอนิดนึงด
ได้เลยคีรับ
ปะโถ ใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะ
เฮ้ยฟังไอ้นะใครที่ดูอยู่อย่าดึงหลังนะเว้ยเดี๋ยวแน็กแจ็คหลุดปล่อยแน็กแจ็คเข้าชิงหน่อย
ดึงมาเลยยังไม่โดนสักทีใช่ยังไม่โดนสักทีเลยเนี่ยดึงหลังเนี่ยดึงล่อๆให้เขาดึงอยู่เนี่ยไม่เห็นมีใครดึงสักที
ใจเปล่า ปาในอย่าดึงหลังแน็กแจ็คนะเอาคิกซี่มาไว้ข้างล่างเลย
โอ้ตาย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 อุ้ยโอ้โหเฮียปาไนแม่งสตันนี่หว่า
ปานายอย่าดึงหลังนะเอาคิกซี่มาไว้ข้างๆเทลเลย
ตายแล้ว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 อย่างนี้ตายแล้วอย่างนี้มีคนแม่งจะล่อผมว่ะปาไนว่ะจะสตันหลังผมอย่างเดียวเลยว่ะ
โอ้โหเหมือนมีคนจะถอดม้าบัตรแอดว่ะ ม้าใส่บัตรแอดไปเหอะไม่เจ็บหรอก13ก็แค่แตกคลิปจะสั้นหน่อยเดียว
แป๊บนึงนะ แก้ซ้ายขวาโบเคนโอเครู้เรื่อง เหลือละเกมนี้
ปานายอย่าดึงหลังนะ ไหนลองทำให้พี่ดูหน่อยดิแบบไหน ปานายอย่าดึงหลังนะเนี่ยดู stream อยู่เปล่า อย่าดึงหลังนะปานายหลุดเลยนะแน็กแจ็คอะ
แน็กแจ็คหรือใคร
แน็กแจ็คสิครับไอ้ไก่อะไม่หลุดหรอก
จริงเปล่า
โอ้ขอโทษเลยตัวอ้วง
จริงหรือเปล่า
อาจารย์ปานายเขาจะไปหลังปานายแล้วนะเห็นเปล่า เขาจะไปหลังแล้วปิดหลังไว้ตัวหนึ่ง แล้วก็ดึง อย่างนี้แหละ โอ้โหไม่เจอเลยว่ะอย่างนี้ไม่ได้ส่งกับอ้าว อ้าว เฮ้ย โอ้โหว่าแล้วต้องมีคนถอดบัตรแอดออกจากมา
อะไรวะถอดอะไรวะถอด
กูว่าแล้วกินตูตู้
อะไรวะงงเกิดอะไรขึ้นวะ
โอ้โห
ผม
ถ้าเป็นพี่นะไม่หลอดนะปานายพี่จับไต่เขาได้นะ
โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วจะดึงหลังไงจะดึงหลังไงโอ้โห
โอ้โห ปานายทำไมไม่ดูล่ะเขาถอดบัตรแอดอ่ะ
จะดึงหลังไม่ดู อะไรเลยจะดึงอย่างเดียวเลยหลังโอ้ ตายตายตาย
นี่ปานายก็โดนดิวะ
ตายแล้วโอ
อย่าเสียชื่อ้ออกโทษทัศน์เลยนะปานายอย่าไปอายเขานะ เดี๋ยวขอคิดดูแป๊บนะ เราจะเอาแบบว่า one turn one kill เลยไหมหรือจะเอาแบบเลี้ยงไข่ก่อน
เลี้ยงไข่ก่อนดีกว่าผมว่า
ไปผมจะเลี้ยงไข่คุณวะเนี่ย เอา แน็กแจ็คสตาร์นะจะเหลือแต่ชื่อแบบนี้ไกด์เอ้ย
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะ
แน่นอนครับเอ้ยทำบั๊กยังไงให้เหมือนไม่ทำบั๊กไอ้ไกด์มึงทำอะไรเนี่ย โอ้โหทำบั๊กให้เหมือนไม่ทำบั๊กแล้วก็มาเจอตอนนี้เนี่ยนะ
ตาย
โอ้โหนะเขาตั้งรับลำใส่มา
อืม
โอเคไม่เป็นไรมาฟ้าฟื้น
อืม
มาสองแล้วเป็นไงล่ะ
อะไรวะ
เฮ้ยแต่มาสองมีทอย
อะไรเหรอตะไคร้ ตะไคร้ตะโกนอะไรอะ
โอเคเดี๋ยวไก่เลี้ยงไข่ไว้ก่อน
เลี้ยงไข่อะไรตะไคร้วัดกันที่วันเทิร์นคิวแล้วไหวหรือเปล่าตะไคร้เฮ้ย ได้กลิ่นใครกลิ่นใครตดวะเหม็นจัด
โอ้โห
ไอ้จ๊อกนี่หว่า
โอเค
มาโถนึกว่าอะไร
ได้ โอ้โหอะไรวะ
โอ
โดนไงวะไกล้วะ
นึกว่าจะส่งเองกับมือแล้วยังนะยังโอเค
ลองครับถ้าเกิดเอา one shot one kill คลิปมันจะสั่นไปหน่อยอะดิ ขอเล่นนานๆหน่อยแล้วกันนะ
จริงเปล่า ไกด์ก็ไม่เบาให้ผมเลยวะ
one shot one kill แน่ไกด์
แต่ไกด์จะ
<laughs>
one turn kill ผมเลยเหรอวะ
เออเฮ้อทำบั๊กให้เหมือนไม่ทำ
โหดไปเปล่าแต่ไกด์ one turn kill ผมไม่ไหวแล้วนะผมบอกก่อนเลยนะ
ปาในไม่มีไกอาโอเคปาในโดนพี่ไม่เจ็บนะพี่จะเล่นปาในเบาๆนะ ตีงูไม่ตายระวังโดนแหวงกัดนะครับโอ้โหหมา2ดาว2ตัวไม่มีปัญหาทำโดนตัดเลือดอ่ะ
ไม่ผมต้องถามว่าไม่ผมต้องถามว่างูที่ไหนมันจะมาฉกมังกรได้วะตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรไม่โดนก็ถือว่าตั้งรับนะคอสมันตั้งรับได้บุกก็ได้มี2 อย่าง
งูที่ไหนจะมาฉกมังกรวะทุกคนบอกผมทีนี้มังกรกิมมี่อ่ะ
ตั้งรับได้บุกได้
เห็นนะเห็นมังกรกิมมี่ปะ <laughs> เฮ้ยแต่ไกด์ไหวปะนะ
อ้าว
โอ้ยังไหวยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่
อ้าวอยากดูตอนเข้าชิงอะดิ
ยังมีชื่ออยู่ยังมีชื่อมีเสียงอยู่โอเค ถือว่า อย่างนี้พอดีมือหน่อย
โอเค
พอดีมือหน่อยพอดีมือหน่อย
ได้เล่นแบบนี้
เฮ้ยปานงปานในไหนปานงปานในไหวไหมนี่ ทึบ
โอเค
อุ้ย เฮ้ยเอ้ย
มันเลยไหมล่ะ
ม้าผมสามว่ะเอาไงดีวะตะไคร้
เอามาดิครับมาสามก็อยากเจออยู่
ไหนอะมาดีรออยู่เนี่ย
มาสามก็อยากเจออยู่
รอยัดอยู่นี่รอยัดอยู่นี่เกมเนี้ย เล่นอะไรอะตะไคร้เล่นอะไรบอกผมทีตะไคร้ทำอะไรวะ วางตัวโอ้โหเปต้าอะไรวะตะไคร้
โอเค อย่างนี้สั่งเสียเลย
อะไรวะ
อย่างนี้ไอ้ไก่บอกว่าสั่งเสียเลย
อะไร ฮะสั่งเสียอะไรตะไคร้ สั่งเสียอะไรวะ
เฮ้ยอย่างนี้สั่งเสียนะแจ๊ค
สั่งเสียอะไรผมตบกับมือนี่ดูอะไรอะเจี๊ยก
เฮ้ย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 
เสียง ไหนอะหมูเป็นไงอุด ไหวปะนี่
ไอ้ไก่มันตายไปแล้ว
โอ้โหเจอของแข็งแล้ว
เหลือแต่ร่างไร้วิญญาณ
เจอของแข็งแล้วทุกคนได้ยินเสียงหมูวะ
โอ้โห
เงียบเลยปาไหนโอ้โหปาไหนก็ไปด้วยโอ้โหไปกันทั้งไหนบอกก็ 2-1โอ้โหตายแล้วไหวปะนี่
โอ้โห ปาไหน
เฮ้ย
โอ้โหให้เขาเข้ามาถึงได้ทำได้ไงวะ
เฮ้ยไหวปะนี่ เห็นแล้วล่ะโอ้โหจะล้ำอย่างเดียวเลย
เองก็ไม่ทิ้งพี่เลยเนาะปาไหน
โอ้ตาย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 ก็ผมบอกแล้วผมอ่อนให้โอ้โหเดี๋ยว พอผมเอาจริงกระดูกหน่อยแก้ไหมผมให้แก้ตาหนึ่ง แก้เปล่าแก้เปล่า
โอ้โหได้
เออเดี๋ยวแก้เกมหนึ่ง
โอ้โห
โอ้โหอะไรมา2-1ผมว่ามาคนเดียวยังตึงกว่านี้นะ
เอาใหม่ปาไหน เอาใหม่ปาไหนน้อง อะไรวะ
อะไรวะ อะไรนี่ โอ้ยโอ้ยคนนี้กดคนนี้ช่วยอดช่วยตะไคร้ดักด้วยเนี่ยกดยอมให้ผมเลยนี่โอ้โหตายแล้วตายแล้วพวกนี้นี่
เฮ้ยปาใน2-1 อย่าให้สะเทือนดิวะ
มัน กี่คนนี้
ป่านายไหวไหมเนี่ย
ไหวเปล่า โอ้
ป่านายน้องไหวเปล่า
เสียง เสียงดูเงียบๆนะโอ้โหว่าเสียงผู้ชมมาดูเงียบๆนะ เสียงขอเสียงหน่อยครับขอเสียงหน่อยเอาตะไคร้หน้าไปไหนอะไม่เห็นแล้วเนี่ยใน stream โอ้โห
อ๋อเอาปี๊บคุมอยู่ครับ
โอ้ตาย
เอาปี๊บคุมเอาโห
ตายแล้วต้องอีกเยอะตะไคร้
ทำไมปานายบอกสบายทำไมสิริมันอ่านแบบนี้วะ ปานายลองพิมพ์คำว่าสบายมาใหม่ดิทำไมสิริมันอ่านแบบนี้วะ
เอ้ย ผมแหย่ผมแหย่
720416ปานายมา
โอเค
ไหวยังไงล่ะเจี๊ยกยังโดนอยู่เลยเมื่อกี้
โอ้ตายแล้วทุกคนอะไรวะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเจอกระดูกเข้าไป
โอ้โห ปานายเข้ามาไอ้น้อง